สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีซีรีส์รักใสๆโรแมนติกมาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวสวยน่ารักนักวาดการ์ตูนต้องเข้าไปพัวพันกับทีมนักฟุตบอล ซึ่งเต็มไปด้วยหนุ่มหล่อ จนเกิดเป็นความรักวุ่นๆขึ้นมา เธอจะเลือกรับมือกับความรักครั้งนี้อย่างไร ก็มาลุ้นกับความรักวุ่นๆกับเรื่องอุบัติรักของนายและฉันกันได้เลยค่ะก็เปิดเรื่องมาที่ประเทศสเปน จือเอิงหนุ่มหล่อหน้าใสพระเอกของเรื่องเขากำลังไล่จับขโมยที่ขโมยเงิน และได้เตะลูกฟุตบอลใส่หัวโจรจนสลบไป ทุกคนต่างก็ตบมือและขอบคุณในความกล้าหาญของเขา แล้วเขาก็ได้โทรไปหากวนเจียนเพื่อได้กลับประเทศแล้ว วันนี้อย่าลืมมารับให้ตรงเวลาด้วย แล้วเขาก็ได้เดินทางไปสนามบินอย่างเท่ย้อนกลับไปเมื่อหกเดือนก่อน หญิงสาวสวยได้ปรากฏตัวขึ้น เธอคือฮวาซีซี นางเอกของเรื่องนั่นเอง เธอเป็นนักวาดการ์ตูน เธอคลั่งไคล้ในการวาดการ์ตูนมากๆ จนไม่อยากจะทำอะไรแล้ว การ์ตูนคือชีวิตจิตใจของเธอ แต่เธอก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง พยายามค้นหาแนวการวาดการ์ตูนจนหัวหน้าต้องบอกให้เธอเปลี่ยนแนวดูบ้าง ตัวละครก็มีแต่แมวจนหัวหน้าอยากจะโยนงานของเธอทิ้งบอกให้ลองวาดผู้ชายหล่อๆดูบ้าง การ์ตูนของเธออาจจะน่าสนใจขึ้น เลยแนะนำให้นางเอกไปวาดผู้ชายที่เป็นนักกีฬาดู นางเอกก็บอกว่าเธอจะพยายามก็แล้วกัน ส่วนทางด้านของพระเอกนั้นเขาก็ได้กลับมาถึงประเทศจีนแล้ว โดยที่มีสาวสวยอย่างซาซาอาสาไปรับที่สนามบิน แต่เขาก็ทิ้งให้เธอเอากระเป๋ากลับบ้านซะงั้น ส่วนตัวเองก็ไปกับกวนเจียนเพื่อนสนิท ระหว่างทางกวนเจียนก็แนะนำให้พระเอกนั้นลองเปิดใจคบใครดู แต่เขาก็ไม่สนใจใครทั้งนั้น จนขี่รถผ่านนางเอกกับเพื่อน พระเอกจึงถามกวนเจียนว่าแบบนี้น่ะหรอ กวนเจียนเห็นเขาก็บอกว่าอย่าเลยดูแลชีวิตช่างน่าสงสาร นางเอกกับเพื่อนก็มานั่งปรึกษากันว่าเธอนั้นจะวาดการ์ตูนผู้ชายที่เล่นกีฬาประเภทไหนดี ถึงจะมีคนสนใจ แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าวันนี้พี่ชายของเธอมีแข่งฟุตบอล เพื่อนก็ยิ้มออกมาใช่แล้ว วาดนักฟุตบอล ตอนแรกนางเอกก็ไม่เอาด้วย เพราะเธอดึงดูดลูกฟุตบอลสุดๆ บอกว่าเธอมีแรงดึงดูดลูกฟุตบอลน่ะ เจอไม่ได้โดนเตะใส่ทุกครั้งหลอนมันมาก แต่เธอก็ตัดสินใจไปดูการแข่งขันที่พี่เธอนั้นเป็นนายประตู ซึ่งพระเอกก็มาด้วย เขาได้ซื้อป๊อปคอร์นและได้เข้าไปนั่งบนอัฒจันทร์เชียร์ ตอนนี้ในสนามก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ดังสนั่น นางเอกที่เข้ามาก็ซื้อป๊อปคอร์นเหมือนกัน และเธอก็ได้เข้าไปนั่งใกล้ๆกับพระเอก แต่เธอก็ดันเผลอสะดุดป๊อปคอร์นของเขาหกไป แล้วฟุตบอลก็ได้เริ่มการแข่งขันขึ้น ท่ามกลางเสียงเชียร์ทีมสายฟ้า ชุนชิวเจียนักเตะมัดเข้มสุดหล่อเป็นฝันใจของเหล่าแฟนคลับฟุตบอลลงสนามที่สาวๆกรี๊ดกันเป็นแถวรวมถึงพระเอกด้วยที่วันนี้เขาตั้งใจมาดูซิวเจียโดยเฉพาะ นางเอกกับพระเอกก็ได้ทักทายกันพูดคุยถึงเรื่องฟุตบอล และก็กินป๊อปคอร์นด้วยกันซะงั้น เมื่อถึงเวลาซิวเจียก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมจนทำให้การแข่งขันในครั้งนี้แพ้ไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต่างโวยวายกันซะยกใหญ่ นางเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมซิวเจียต้องทำแบบนั้นพระเอกจึงบอกว่าซิวเจียไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะเขาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และเคยเตะบอลกับเขาด้วย นางเอกจึงบอกว่านายประตูคนนั้นคือพี่ชายของเธอเอง ส่วนเหล่าแฟนคลับนั้นก็ได้ตะโกนไล่ซิวเจียออกจากสนามไป หลังจบการแข่งขันซิวเจียก็ได้โดนเพื่อนร่วมทีมต่อว่า และทำให้มีปัญหากันจนถึงขั้นต้องชกต่อยกัน นางเอกเห็นเข้าจึงได้เข้าไปช่วยพี่ชายออกไป พระเอกก็ได้เข้าไปหาซิวเจียเช่นกัน แต่เขาก็อารมณ์ร้อนเกินไปชกหน้าพระเอกไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น จนแฟนคลับเข้ามาพวกเขาจึงหยุดมีเรื่องกัน พระเอกก็ได้ตามมาคุยกับซิวเจีย แต่ก็ไม่ได้ผล เขาไม่อยากฟังพระเอกไปตั้งเจ็ดปี แล้วจะกลับมาทำไม ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว พูดจบเขาก็เดินไปทันที นางเอกก็เดินบ่นพี่ชายมีเรื่องจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนพระเอกนั้นเขาก็ได้เดินผ่านลูกฟุตบอลและอยากจะเตะมันคืน แต่ก็ดันเตะจนไปโดนหัวของนางเอกเข้าเต็มๆ จนต้องมาโรงพยาบาลเพราะเลือดกำเดาไหล แถมพี่ชายก็ยังทิ้งให้เธอกลับบ้านเองอีกต่างหากพระเอกจึงอาสาไปส่งนางเอกเพราะเป็นต้นเหตุให้เธอได้รับบาดเจ็บ อยู่ๆฝนก็ตกเขาจึงถอดเสื้อไปบังฝนให้ แต่เขาก็หลอกให้นางเอกกางเสื้อบังฝนให้เขาซะงั้น นางเอกก็โวยวายซะยกใหญ่เลย แล้วก็ได้มีกระแสข่าวที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ ที่นักฟุตบอลทีมจิงเหลยนั้นทะเลาะกัน โค้ชจึงออกมาแถลงการโดยให้หัวหมิงเสียนพี่ชายของนางเอกและซิวเจียนพักไปก่อนและจะตัดสินว่าจะไล่ออกหรือไม่ พระเอกที่เห็นข่าวก็รีบไปหาโค้ชเหลยอินทันที โค้ชก็บอกว่าจิวเจียนนั้นเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปจนยากที่จะควบคุมได้แล้ว และทางสโมสรจำเป็นต้องไล่เขาออก มันคือกฎรวมถึงพี่ชายของนางเอกด้วยที่มีเรื่องกับจิวเจีย พระเอกก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับมัน ด้านนางเอกเธอก็ได้โทรไปหาพี่ชายบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย พี่ไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำต้องมาพลอยโดนร่างแหไปด้วย นางเอกจึงได้ไปที่สโมสรแต่ก็ได้เจอเข้ากับพระเอก พระเอกจึงบอกว่าเขาได้มาพูดแทนในสิ่งที่นางเอกอยากจะพูดไปหมดแล้ว แต่กฎก็ต้องเป็นกฎมันไม่ได้จริงๆนางเอกก็แอบเศร้าที่ช่วยอะไรพี่ชายไม่ได้เลย แถมการ์ตูนก็ยังวาดไม่เสร็จอีก พระเอกจึงอาสาจะช่วยถ้านางเอกอยากจะรู้เรื่องฟุตบอล เป็นการขอโทษที่เตะบอลใส่นางเอกเมื่อวันก่อน เธอจึงบอกว่าข้อเสนอของพระเอกน่าสนใจอยู่ ต้องหาร้านกาแฟไปนั่งคุยกันแล้ว แต่พระเอกก็บอกว่าบ้านเขาอยู่แถวๆนี้ นางเอกก็แอบลังเลว่าเขาชวนไปบ้านจะทำอะไรหรือเปล่านะ พระเอกก็บอกว่าไม่ทำอะไรแน่นอน เขาก็เลือกเหมือนกันนะ นางเอกจึงตัดสินใจไปบ้านของพระเอก พระเอกก็อธิบายให้นางเอกรู้เรื่องตำแหน่งต่างๆในทีมฟุตบอล ให้เธอฟังอย่างละเอียด รวมถึงกฎต่างๆให้กับนางเอกเข้าใจด้วย แล้วเธอก็รู้สึกหิวขึ้นมาแล้ว พระเอกจึงได้โชว์ฝีมือการทำอาหารให้นางเอกกินซะเลย นางเอกก็ชมว่าพระเอกนั้นทำอาหารอย่างคล่องแคล่วแถมยังอร่อยอีกต่างหาก เขาก็บอกว่าตอนอยู่ต่างประเทศเขาทำกินเองบ่อยๆ จู่ๆหัวหน้าของนางเอกก็ได้โทรเข้ามา บอกให้เธอรีบส่งงานได้แล้ว เธอจะรอรับงานจากนางเอกถึงเที่ยงคืนเท่านั้น นางเอกก็ตกใจเธอจะทำอะไรทันได้ยังไง พระเอกก็ได้เสนอให้เธอใช้ห้องในบ้านของเขาทำงานได้ มันคือห้องของเจ้าแมวเหมียว แมวน้อยที่น่ารัก นางเอกก็ชอบมันมากๆ พระเอกจึงเล่าให้นางเอกฟังว่าแมวตัวนี้เขากับจิวเจียเคยเลี้ยงมันด้วยกัน มันน่ารักมาก ถึงแม้หอพักจะไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ก็ตาม แต่พวกเขาก็ยอมทำผิดกฎ จิวเจียภายนอกอาจจะดูแข็งกร้าว ภายในของเขาเป็นคนจิตใจดี รักสัตว์ แล้วเพื่อนของพระเอกก็ได้กลับบ้านมา ก็แอบสงสัยว่านางเอกคือใคร แต่พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่อย่างที่คิด นายกำลังคิดผิดแน่นอน ค่ำมาพระเอกก็ได้มาร่วมงานเลี้ยง เขาได้เจอกับซาซาและพ่อของเขา ซึ่งพ่อก็ดูไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ พ่อนั้นอยากให้พระเอกมาช่วยงานที่บริษัทร่วมกับซาซา ซาซานั้นก็แอบชอบพระเอกมากๆ ยอมช่วยงานบริษัทของพ่อพระเอกแทนเขาทุกอย่าง แล้วพระเอกก็ได้มานั่งคุยกับซาซา เธอบอกว่ากำลังคิดจะทำโปรเจกต์หนึ่ง อยากจะให้พระเอกมาช่วยเกี่ยวกับสโมสรจี้กวง สโมสรนี้เคยได้แชมป์อีกด้วย ซึ่งมันนานมากแล้วจำเป็นต้องปรับปรุง พระเอกก็สนใจ ถ้าซาซาไปสโมสรขอให้บอกเขาด้วยด้านนางเอกเธอก็มีความสุขมากเมื่ออยู่กับเจ้าแมวเหมียว เธอได้วาดรูปจิวเจียเป็นตัวละครการ์ตูนของเธอจนเผลอหลับไป พระเอกที่กลับมาเห็นผลงานของนางเอก ด้วยความหวังดีเขาก็เลยกดส่งงานไปให้หัวหน้า เพราะคิดว่างานชิ้นนี้มันดีมาก แล้วก็ได้อุ้มนางเอกไปนอนในห้องของเขา แล้วก็แอบจ้องหน้านางเอกอยู่ด้วย แล้วเพื่อนของพระเอกก็ได้บอกว่ามันจะเร็วเกินไปไหม พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดกับนางเอกแบบนั้น เธอไม่ใช่สเปค และจับไปนอนที่โซฟา เพื่อนก็แอบแซวว่าต้องการหัวใจไม่ใช่ตัวว่างั้น เช้ามานางเอกก็ต้องตกใจเมื่อเพื่อนของพระเอกมานั่งยิ้มจ้องหน้าเธออยู่ข้างเตียง เธอเลยจัดการเข้าไปแบบเต็มๆด่าซะยกใหญ่พวกโรคจิต แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืมส่งการ์ตูน พระเอกจึงบอกว่าเขาส่งให้เธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางเอกก็ยิ่งโวยวาย เธอยังวาดมันไม่เสร็จเลย จะจัดการพระเอกซะให้ได้ แต่เธอก็ต้องไปอธิบายให้หัวหน้าฟังก่อน คงโดนเล่นงานแน่ๆ แต่ก็กลับไม่เป็นแบบที่เธอคิด ผลงานของนางเอกถูกใจหัวหน้ามาก เธอชื่นชมและชอบมัน นางเอกดีใจมากที่การ์ตูนจิวเจียเป็นที่ถูกใจ เธออยากจะสัมภาษณ์จิวเจียเลยถามถึงเรื่องประตูลับที่สโมสรจริงเลย แต่พี่ชายก็บอกว่ามันไม่มี เธอจึงได้ปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาด ส่วนด้านของพระเอกนั้นเขาก็ได้มาที่สโมสรจี้กวง แต่สภาพมันไม่ได้จริงๆ ทั้งนักเตะก็ดูเหมือนไม่เอาจริงเอาจัง ไม่เป็นท่ายังกับมือสมัครเล่น แต่พระเอกก็ไม่ได้แคร์อะไร อยากจะปรับปรุงสโมสรนี้ต่อไป ฝั่งนางเอกนั้นเธอก็ได้เข้ามาในสโมสรจิงเหลย เธอเปิดประตูล็อกเกอร์ของจิ้วเจีย ซึ่งเขาก็กำลังอาบน้ำอยู่ นางเอกเห็นเขาเข้าพอดีจนตาค้างเลย หุ่นดีราวกับพระเอกซีรีส์ แล้วจู่ๆนักเตะทั้งหลายก็ได้เข้ามาพอดี จนนางเอกต้องเข้าไปหลบในล็อกเกอร์ของจิวเจีย ทันใดนั้นที่เขากำลังจะเปิด ก็ได้พบกับนางเอกที่ซ่อนอยู่ แต่เขาก็กลับช่วยเธอเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น เขาช่างหล่อจนนางเอกยังต้องตะลึง เขาจึงถามว่านางเอกมาทำอะไร เธอจึงบอกว่าหากบอกว่าเข้ามาทำความสะอาดจะเชื่อไหม พร้อมกับทำหน้าซื่อๆตาใสๆ จิ๋วเจียจึงบอกว่าเขาเคยเห็นเธอมากับพระเอกแล้ว นางเอกก็บอกว่าเธอคือน้องสาวของฮาวามิงฉวน นางเอกก็ยังบอกให้เขาไปใส่เสื้อก่อนจะดีไหม ก็แอบดูหุ่นแซ่บของเขาอยู่ นางเอกและจิวเจียก็ได้มานั่งคุยกัน เขาเห็นนางเอกมีแผลจึงติดพลาสเตอร์ให้ นางเอกจึงบอกเขาว่าเธอวาดเขาเป็นแบบในการ์ตูนอยากจะสัมภาษณ์ แต่จิวเจียก็ไม่ยอมจะลุกหนีไป นางเอกจึงลุกตะโกนขึ้นบอกว่าเพราะนายที่ทำให้พี่ของเธอต้องถูกไล่ออกจากทีม ควรจะมีความรับผิดชอบบ้าง เขาจึงยอมให้นางเอกถามได้แค่สิบข้อเท่านั้น มันทำให้ทั้งคู่เริ่มที่จะรู้จักกันมากขึ้น พระเอกก็ได้มาหาพ่อเพื่อจะคุยเรื่องจะปรับปรุงสโมสรจี้กวงขึ้นใหม่ อยากให้พ่อนั้นสนับสนุน เขาสัญญาว่าจะพาทีมจี้กวงไปสู่ถ้วยซุปเปอร์คัพให้ได้ พ่อก็ไม่เห็นด้วยที่พระเอกจะให้บริษัทไปเสี่ยงกับทีมสมัครเล่นแบบนั้น แต่เขาก็ยังยืนยันจะทำมันอยู่ดี พอจะคอยดูความสำเร็จ เขาจึงได้มาเจอกับโค้ชจิงเหลยที่สโมสร ขอให้เขาเข้าร่วมทีมด้วย แต่โดนปฏิเสธ เขาจึงอยากจะขอตัวผู้เล่นคือจิวเจียและพี่ชายของนางเอก โค้ชก็บอกว่าสองคนนี้ไม่ได้อยู่ในสโมสรนี้แล้วด้านนางเอกที่สัมภาษณ์จิวเจียอยู่ เธอก็บอกว่าทั้งพระเอกและจิวเจียเป็นคนดี และเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ยังไงน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน จึงได้โทรหาพระเอก แต่เสียงทำไมมันคุ้นๆเหมือนอยู่ไกลๆ พระเอกจึงได้เดินออกมารับโทรศัพท์นางเอกด้านนอก จิวเจียและพระเอกจึงได้เจอกัน ทั้งคู่ก็ดูยังไม่อยากจะคุยกันสักเท่าไหร่ พระเอกก็บอกว่าเขาได้ซื้อตัวจิวเจียมาเป็นทีมของเขาแล้ว จิวเจียจึงบอกว่าเขาจะไม่ร่วมทีมกับทีมสมัครเล่นแบบนั้นเด็ดขาด พระเอกจึงบอกให้เขาไปคิดให้ดี หนทางเดียวที่จะทำให้เขาสามารถเตะบอลต่อไปได้ แต่จิวเจียก็ยังไม่ยอมรับปากรีบเดินจากไป ตอนนี้พระเอกก็ยังคงมุ่งมั่นในการปรับปรุงทีมฟุตบอล ให้นางเอกช่วยออกแบบโลโก้ด้วย จิวเจียเขาก็กำลังสับสนกับเส้นทางนักฟุตบอล เขารักในอาชีพนี้มาก แต่ตอนนี้มันคงเป็นได้แค่ความฝันซะแล้ว แล้วจู่ๆเจ้าเหมียวก็เกิดป่วยหนักขึ้นมา นางเอกก็ห่วงมันมาก จึงได้พามันไปหาหมอ แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น จนพระเอกต้องโทรบอกจิวเจียบอกให้เขามาดูมันหน่อย จิวเจียก็รีบมาและได้เจอกับนางเอก เมื่อเห็นนางเอกเครียดหนักเขาก็ได้ให้กำลังใจเธอ เอามือตบบ่านางเอกเบาๆ พระเอกก็เดินมาเห็นเข้าพอดีเลยเดินเข้าไปทักทาย ในที่สุดเจ้าแมวเหมียวก็ปลอดภัย พระเอกจึงขอให้จิวเจียเข้าร่วมทีมกับเขาอีกครั้ง แต่ก็ยังคงได้คำตอบแบบเดิมก็คือไม่ พระเอกจึงขอเตะบอลแข่งกัน ถ้าเขาชนะจิวเจียต้องเข้าร่วมทีม ทั้งคู่ก็ได้แข่งกันจนพระเอกรู้สึกเจ็บขาขึ้นมา แต่เขาก็เป็นฝ่ายชนะ แต่จิวเจียก็ยังไม่เข้าร่วมทีมอยู่ดี พระเอกก็ปวดขาอย่างหนัก เพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันไม่สามารถเตะฟุตบอลได้นานๆ หมอก็บอกให้หยุดเตะบอลไปก่อนด้วย พระเอกกับนางเอกก็ได้มาทานอาหารด้วยกัน เธอกินเก่งมากๆ จนพระเอกยังต้องตะลึงในความกินจุ เช้าวันต่อมาพระเอกก็ทำอาหารให้นางเอกสลายอย่างและเยอะมาก นางเอกก็งงว่าทำไมเยอะมาก พระเอกจึงบอกว่าก็เธอกินจุมากนะสิ ดูเอาอกเอาใจนางเอกเพื่อหวังจะให้ชวนพี่ชายมาเข้าร่วมทีมให้ได้ นางเอกก็กินแค่นิดเดียวเดี๋ยวพี่ชายจะเป็นห่วงที่นอนค้างบ้านของพระเอกจึงรีบออกไป เพื่อนพระเอกก็แอบแซวว่าทำไมพระเอกไม่ชวนนางเอกมาอยู่ด้วยกันซะเลย แล้วนางเอกก็ได้พาพี่ชายมาที่สโมสรจีกวง ซึ่งพ่อของเขาก็เคยอยู่ในสโมสรนี้เหมือนกัน เขายินดีเข้าร่วมทีมกับพระเอก แต่ต้องสัญญาก่อนว่าจะทำทีมนี้ให้สำเร็จอีกครั้ง ทุกคนก็ได้มาร่วมทีมกัน ซึ่งเป็นไปตามที่พระเอกหวังเอาไว้ แต่ทุกคนก็ยังไม่มั่นใจในฝีมือของพระเอก มองว่าเขายังคงด้อยประสบการณ์เกินไป แต่นี่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน แต่ก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับพระเอกจึงขอถอนตัวออกจากทีมไป พระเอกก็ได้ไปขอให้โค้ชลู่ไห่ ซึ่งเขาก็คือโค้ชยอดเยี่ยมที่เคยพาทีมจีกวงชนะมาแล้ว เพื่อมาเป็นโค้ชให้กับทีมอีกครั้ง พระเอกกับลูกทีมก็ได้ไปตามโค้ชลู่ไห่ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดร้านบะหมี่อยู่ และไม่อยากจะไปเป็นโค้ชอีกต่อไป จะทำอย่างไรโค้ชลู่ไห่นั้นก็ไม่ยอมกลับมาเป็นโค้ชให้สักทีส่วนด้านของนางเอกนั้นเธอก็ยังตามตื้อจิวเจียให้มาร่วมทีมให้ได้จนโดนลูกฟุตบอลเตะใส่จนต้องกลับบ้านมาแบบเจ็บตัวพระเอกก็เป็นห่วงนางเอกมากเอายามาทาให้ดูแลทำแผลเอาใจใส่เธอเขายังอาสานวดขาให้เธอด้วยนางเอกก็บอกว่าเธอไปหาจิวเจียมาแต่ก็ไม่สำเร็จพระเอกนั้นรู้จักจิวเจียดีเขามีนิสัยเด็ดเดี่ยวเมื่อคิดจะทำอะไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเปลี่ยนใจเขาพระเอกจึงบอกว่าเขาจะช่วยเองและคิดว่าครั้งนี้เขาต้องเข้าร่วมทีมอย่างแน่นอนด้านพี่ชายของนางเอกนั้นเขาก็ได้มาทำงานเป็นเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสและก็ได้เจอกับลูซินลูกสาวของโค้ชลู่ไห่และมีความสนิทสนมกันอยู่พ่อของเธอเคยเป็นโค้ชมาก่อนเธอจึงจะช่วยพูดกับพ่อให้ แต่พี่ชายของนางเอกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะไม่รู้เรื่องนี้ พระเอกและลูกทีมทุกคนก็ยังคงตามโค้ชลู่ไหแต่ก็ยังไม่ยอมใจอ่อน จนทำให้ต้องไปกินบะหมี่ที่ร้านเกือบทุกวัน โค้ชลู่ไหจึงได้พาทุกคนลองแข่งดูเพื่อเป็นการทดสอบทักษะของผู้เล่นทุกคน นักเตะทีมจี้กวงยังอ่อนหัดมากจนจิวเจียได้เข้ามาช่วยถึงแม้ว่าเขาจะเตะดีสักแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ พระเอกจึงต้องลงสนามด้วยตัวเอง เมื่อได้ลงสนามคู่กับจิวเจียมันทำให้เขานึกถึงวันเก่าๆที่เคยเล่นฟุตบอลด้วยกัน จนสามารถพาทีมกลับมาสู่ชัยชนะได้ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร จิวเจียก็ยังโกรธพระเอกอยู่หลังจากการแข่งขันลูซินก็ได้มาหาพ่อซึ่งก็คือคนลู่ไห เธอรู้ว่าพ่อคงไม่ยอมไปเป็นโค้ชให้กับทีมจี้กวงง่ายๆแน่ เธอจึงคะยั้นคะยอบอกให้พ่อนั้นต้องทำตามความฝันและความสุขของตัวเอง จนโค้ชลู่ไหนั้นยอมรับปาก พระเอกกับทีมก็ดีใจมากๆที่ได้มีโค้ชแล้ว โค้ชก็ได้มายังสโมสรย้อนนึกถึงความสำเร็จในอดีตที่เคยมีมันทำให้เขามีความสุขมากที่ได้กลับมาทำในสิ่งที่เขารักอีกครั้ง เช้ามาพระเอกก็ได้เคาะกระทะปลุกนางเอกแต่เช้าให้เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่แรกก็อยากให้นั่งหน้าแต่มันดูแปลกๆอยู่นะก็ซิ่งซะจนนางเอกรู้สึกหวั่นไหวพวกเขาเรียกนักเตะทุกคนมารวมตัวกันเพื่อฝึกซ้อมเอาจริงเอาจังมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยทำมาก่อนนั่นจึงแปลกใหม่สำหรับพวกเขาแล้วซาซาก็ได้มาที่สโมสรบอกกับพระเอกเรื่องโครงการที่ทางสโมสรได้ของงบไป พระเอกคงต้องออกเงินทั้งหมดเองแล้วทางบริษัทไม่สามารถให้กับสโมสรได้พูดง่ายๆก็คือจะเลิกสนับสนุนสโมสรจี้กวงนั่นเองพระเอกจึงบอกว่าต่อไปนี้เขาจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองทั้งทางที่เขาก็ไม่มีเงินแต่คงไม่ยากสำหรับการตั้งใจและความพยายามของเขาแน่กลับบ้านมานางเอกก็แอบคิดสงสารพระเอกเขาจะเอาเงินจากไหนกันแต่พระเอกก็ไม่ได้เครียดอะไรมากบอกเรื่องนี้เขาจะจัดการเองยังชวนนางเอกเล่นดอกไม้ไฟกันด้วยและยังบอกให้นางเอกนั้นแต่งตัวสวยๆเขาจะไปลงชื่อทีมจี้กวงในการแข่งขันชิงแชมป์ซูเปอร์คัพซึ่งก็มีทีมจิงเหลยด้วยพระเอกก็ได้พูดถึงทีมจี้กวงเขาคือผู้จัดการทีมและจะนำทีมเข้าสู่ชัยชนะให้ได้จนทุกคนต่างก็หัวเราะในความทะเยอทะยานของพระเอกบอกว่าเป็นแค่ทีมสมัครเล่นก็แค่นั้นจะสู้อะไรกับทีมอื่นๆได้แต่พระเอกก็ขอพิสูจน์ตนเองทีมจี้กวงต้องมีการพัฒนาขึ้นได้อย่างแน่นอนนางเอกก็ชมว่าพระเอกนั้นพูดได้ดีมากและจะขออยู่เคียงข้างกับพระเอกและทีมต่อไป ตอนขากลับพระเอกก็แอบเหลือบไปเห็นป้ายร้านขายกุ้งถังชื่อดังซึ่งเขาก็คิดหาสปอนเซอร์เขาเลยให้นางเอกช่วยเธอกินจุอยู่แล้วจะกลัวทำไมเลยให้นางเอกกินกุ้งถังถึงห้ากิโลเพื่อแลกกับการให้ร้านยอมเป็นสปอนเซอร์ให้ นางเอกก็ฟาดเรียบเลย ในที่สุดพระเอกก็ได้สปอนเซอร์จนได้ โลโก้ที่เสื้อคือกุ้งจ๋าซะงั้น โดยนางเอกออกแบบมันขึ้นมาเอง จนทุกคนต่างก็ทำหน้างงไปตามๆกัน แต่ก็ต้องตบมือให้กับความพยายามของนางเอก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ หนึ่งถึงห้า ก็อย่าลืมรับชมตอนต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ